อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับน้องคนที่ <laughs> ใน YouTube อะใครว่า ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่รู้ว่าใครนะครับ ไม่ยอมออกนามด้วยนะ ไม่ยอมเปิดเผยตัวตนด้วย <laughs> โอเคนะครับ ก็ที่จะให้ผม เขาเรียกอะไรล่ะเนี่ย อัปเดต เจ้าต้นคะน้าไชยาเนาะที่ผมบอกครับว่าไม่มีอะไรเลย ปักมาง่ายๆเลยนะครับ ก็นี่ครับ จากคลิปนั้นน่ะ วันนั้นน่ะน่าจะประมาณ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง ที่ผมปักนะ ประมาณนะครับ ประมาณ 10 วันเลยประมาณนี้ก็ขึ้นมาละนะครับ นี่วันนั้นทำไว้ไม่กี่กิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมดึงรากให้ดูเลยแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่ามันขึ้นยังไงนะ เอาต้นนี้ก่อนแล้วกัน จากท่อนนี้มันเป็นท่อนๆเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูเลย เดี๋ยวพี่ดึงให้ดูเลย เฮ้ย ดูดิ มันไม่มีรากนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่มีเลย แต่ขึ้นเฮ้ย เดี๋ยวปักไว้ก่อน <laughs> ยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะ ต้นนี้เหมือนจะมีเอามีนี่นะครับ มีราก ผมก็ไม่ได้ชุบน้ำยาเร่งรากหรืออะไรเลยนะครับ ก็กลับไปที่เดิม ปักกันไปอย่างนี้เลย ถามว่าจะแช่ก็ได้นะ น้ำยาเร่งรากนะครับ แต่ผมไม่ได้แช่นะครับ อ่ะ ก็อันนี้อะไรอยู่เนี่ยประดู่ด่างผักหวานป่าด่างนะครับ ที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดก็ต้นละประมาณ 400-500 นะครับคะน้าเม็กซิกันหรือคะน้าไชยาด่างนะครับ ก็อันนี้ก็มาอัปเดตนะฮะให้เพื่อนๆดูสำหรับเพื่อนๆคนที่ยังไม่เคยดูต้นเต็มๆว่ามันเป็นยังไงก็คลิปที่แล้วนะครับทำมาแล้วนะครับ นี่ สวยนะครับ เป็นไม้ประดับกินได้นะครับ ราคาหลักร้อยไม่แพงที่ขายกันอยู่นะ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับทำง่ายกินได้นะปลูกง่ายสวยงามในราคาที่ไม่แพง อ่ะโอเคพี่อัปเดตให้ดูแล้วนะครับผมคะน้าเม็กซิกันหรือคะน้าไชยาหรือต้นผงชูรสนะที่เรียกว่าต้นผงชูรสเพราะว่าเขาใช้แทนผงชูรสประมาณนั้นนะครับ โอเคขอบคุณครับ ให้ดูแล้วนะ <laughs>